วันนี้เราจะมาดูศึกชิงแชมป์ต่อยตู้
โดนไม่เต็มว่ะ มันโดนไม่เต็มอ่ะ
คนแรกนะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับวัฒนยู
มันกากอ่ะ
คนที่สองเรามาดูคุณสันติสุขดีนะครับ คุณสันติสุขไม่ถึง
เอาอย่างงงนี่
คุณสันติสุขบอกไม่พอใจครับขอหยอดใหม่อีกหนึ่งที ครับผม
มึงถ่ายตั้งแต่คนยืนดิ ข้าวอะไร
สันติสุขเหมือนว่าสันติสุขจะโดนโค่นแชมป์นะครับ วทันยูรู้สึกว่าจะเข้าขึ้น 9,200 ตลอดเลยนะครับรู้สึกนะครับ โอ้นะ สันติสุขเขาไม่ยอมแพ้ เอาลบ
กลัวไม่ต่อยอ่ะ กลัวเลยตากล้อง
กูตู้ไม่ไหวหรอก ไม่ถึงอีกแล้วสันติสุข เฮ้ยให้กูต่อยทีนึงดิ ให้กูต่อยเถอะ มาเดี๋ยวกูหยอดกูต่อยมั่งหรือกูต่อยมั่ง
ดูหน้าคนต่อยดิเฮีย เฮ้ยไปต่อย อะไรเฮีย
อย่างน้อยกูก็ทะลุ 9,000
ถือ
กูต่อยสู้ตัวเอง
อะไรกูยังไม่ต่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาหยอดใหม่
ไม่หยอด
เดี๋ยวกูหยอดให้
เออ
โตกับคะแนนตัวเอง
ยอด อะไรวะไอ้พวกแรงน้อย
ห่างเท่าไหร่วะสถิติอ่ะห่างไม่ถึง10
ไม่ถึง10อะไรดูสกอร์สุดท้ายสกอร์แรงสุดสิจ๊ะ เกือบ 9,300 นะคะ โอ้ถ้าถึง 9,300 แม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะพูดนะ
เคยเล่นตู้10อ่ะเคยเล่นตู้100อ่ะฝรั่งแม่งทำแค่นี้150กว่ากูปั้ง80กว่าไอ้เหี้ย
พอทันอยู่เอาใหม่
กากอะเริ่มกากอะ
พอทันอยู่เริ่มกากกันนะครับ พอทันอยู่โดนโค่นแล้วพอทันอยู่โดนโค่นแล้ว สุดยอดครับ จากวัฒนยูจากคุณวัฒนยูมาดีๆนะตอนนี้วัฒนยูเริ่มไปแล้ว วัฒนยูหยอดอีกหนึ่งรอบครับผม วัฒนยูจะเอาแชมป์เมื่อกี้อยู่ที่อะไร พร้อมแล้วนะครับ ขึ้นโอ้ย 9,200 อีกแล้วไอ้เหี้ย ออบมึงเอาให้ถึง 9,200 เนี่ย
ไม่
ไปวิ่ง
แห้งเลย
ว้าว โอ้
ไปเครื่องมันแห้งอ่ะ
โอ้ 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 อามึง
เครื่องมันแห้งนี่อ่ะ
สี่นาทีสี่9,300
เอาครับ 9,353 นะครับสถิติใหม่
เวยเครื่องมันแห้งอ่ะ
หมดแล้ว
ยอดโอ้แม่งโคตรโกงกูเลย
ยอด
เดี๋ยวไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวแม่สถิติใหม่สถิติใหม่
เหี้ยแม่งก็คือว่า
<laughs> เอาอ่ะเหรอ
เห็นว่าเครื่องมันแห้ง
เอาแล้วอยู่ที่มึงแล้วอามอยู่ที่มึงแล้ว
เหี้ยแม่งเกือบ 9,400 จ้ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ขึ้นเลยวะ
โอ้ยมันอยู่แพ้เลย เป็นไงบ้างครับคุณวทันยู
แพ้เครื่องมันแหง
เดี๋ยวครับวทันยูจากอะไรจาก
นี่ครับ
อย่างนี้เป็นไง ดูหน้าคนแพ้
9,350
อะไรอะไร อะไร
We are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world.